งั้นเราจะมาดูที่ส่วนล่างก่อนเนาะก็จะเป็น P ลบ V คือภาษาทางการตลาดการเงินเราก็จะเรียกว่า margin ถ้าเรามีตัวอย่างว่าตัว P เราขายสินค้าตัวหนึ่งเนาะราคา หนึ่งหมื่น บาทนะเอาเป็นตัวเลขกลมๆ หนึ่งหมื่น บาท ต้นทุนของเรา เก้าพัน บาท เราจะมี margin อยู่ หนึ่งพัน บาท ถูกไหมคะ หนึ่งพัน บาท นี่เป็นส่วนที่ margin คำถามคือเราต้องขายสินค้าของเราเนี่ยกี่เครื่องที่มี margin หนึ่งพัน บาท เพื่อไปล้างต้นทุนคงที่ที่เรามีอยู่แล้ว เช่นอาจจะเป็นค่าเช่าร้านเนาะค่าลงโฆษณา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็ เสียไปแล้วฟรีๆ หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าเราตัดสินใจเอาสินค้าเราเนี่ยมาแนะนำเนาะมาทำเอ่อ TikTok มาทำโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ หรือไปแนะนำเพื่อนเรา เราจะมีส่วนต่างระหว่างราคากับต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท โอ้ ไม่เลวเนาะ แล้วเราต้องขายกี่เครื่องคะ เราก็เอา หนึ่งแสน ตั้งหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะขายกี่เครื่องนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ก็ขาย หนึ่งร้อย เครื่อง แปลว่าเราคุ้มทุนแล้ว และหลังจากจุดคุ้มทุนไปแล้ว นั่นคือกำไรของเราค่ะ